ภาพ อัลลอฮ์เป็นผู้ทรงได้กำหนดลิขิตไว้แล้วสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง อัลลซีคอละกัลเมาตะวัลฮายาตะลิยะบลูวะกุมอายุกุมอะห์ซะนุอามัละ อัลลอฮ์ทรงสร้าง ความตายอัลลอฮ์ทรงสร้างการมีชีวิตลิยะบลูวะกุมเพื่อที่จะทดสอบพวกท่านว่าอายุกุมอะห์ซะนุอามัละ คนหนึ่งคนใดจากพวกท่านนั่นนะท่านพี่น้องครับคนใดจากพวกท่านจะเป็นคนที่ปฏิบัติอามัลที่ดีที่สุด ไม่ได้บอกว่าคนเรียนนครมะดีนะห์จะเป็นคนดีทั้งหมดไม่ได้บอกว่าคนเรียนประเทศอียิปต์จะดีทั้งหมดไม่ได้บอกนักเรียนเรียนเมืองนอกจะเรียนปากีอินเดียเป็นคนที่เข้าสวรรค์ไม่มีหะดีษต้นไหนรองรับหรอกท่านพี่น้องครับว่าคนเรียนเมืองนอกจะเข้าสวรรค์ แต่เพียงแต่บอกว่าอัลอุลามะอัลอุลามะก็ไม่ได้หมายความว่าคนเรียนจบเมืองนอก คนเรียนเมืองไทยก็อาจจะเป็นอุลามะก็ได้อุลามะก็ต้องไปดูว่าอุลามะดุนยาหรืออุลามะอาคิเราะห์ อัลอุลามะวะรอซะตุลอัมบิยะอันนั้นใช่เป็นหะดีษอุลามะคือทายาทเป็นผู้รับสืบทอดจากบรรดานบี แต่ไม่ได้รับรองว่าคนที่เรียนจบเมืองนอกเข้าสวรรค์ ที่พูดเช่นนี้ก็หมายความว่าจะยกตัวอย่างให้ฟังว่า คนที่เรียนน้อย แต่เขารู้แล้วเขาเข้าใจได้รับฮิดายะห์จากอัลลอฮ์แล้วเขาปฏิบัติอย่างเคร่งครัดละหมาดห้าเวลาที่มัสยิดไม่ขาดเขาจะขับรถอยู่ตรงไหนจะขับมอเตอร์ไซค์วินจะขับรถแท็กซี่จะขับรถซูบารุ จะขับเรือ แต่ถึงเวลาละหมาดท่านพี่น้องก็เข้าไปละหมาดที่มัสยิด แต่เป็นสิ่งที่น่าเสียใจด้วยซ้ำไปคนที่เรียนเมืองนอกมาคนที่เรียนใช้เวลากับการศึกษามาตั้งหลายปีได้ยินเสียงอาจารย์แต่ไม่ไปละหมาด แล้วท่านพี่น้องจะบอกว่าใครดีกว่าใครเอา ท่านดีกว่าท่านมีความรู้แต่ท่านไม่ไปละหมาดแต่คนคนนั้นเรียนมาเพียงรู้ว่าละหมาดที่มัสยิดดีกว่าเข้าไปละหมาดถามว่าใครปฏิบัติสิ่งที่เป็นคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์มากกว่า ถ้าเราคิดกันอย่างนี้ทุกคนนะท่านพี่น้องนะสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้สิ่งที่นบีทำเราไม่ต้องมานั่งฮุกกลมกันไม่ต้องมานั่งตัดสินกันว่าอันนี้เป็นฟัรดูอีนอันนี้เป็นวาญิบอันนี้เป็นฟัรดูกิฟายะอันนี้เป็นสุนัตทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ฟัรดูกิฟายะทำสองคนก็พ้นโทษ บางคนบอกละหมาดจะมาท่านพี่น้องครับละหมาดสองคนก็พ้นโทษทั้งหมู่เกม ท่านเคยได้ยินประโยคนี้ใช่ไหมล่ะ แต่ผมถามว่าละหมาดคนตายน่ะเป็นฟัรดูอะไร ละหมาดคนตายก็เป็นฟัรดูกิฟายะแล้วท่านหยุดงานไปละหมาดทำไมอ่ะ บางคนบอกมันนานๆมันตายครั้งหนึ่งญาติพี่น้องครอบครัวดาราฉายนานๆตายครั้งก็ไปละหมาดมันหน่อยท่านพี่น้องผมไม่ได้เสียใจเลยนะ ถ้าผมตายแล้วท่านจะมาละหมาดไม่ละหมาด ผมถือว่าคนที่มีชีวิตอยู่ลูกของผมยังอยู่แต่เขายังมีชีวิตอยู่แล้วเขาจัดการจะละหมาดสี่สิบคนสามสิบคนยี่สิบคนเอาว่าละหมาดแล้วฝังผมให้ครบชรัตกฎเกณฑ์กันแล้วกัน ท่านจะมาเยี่ยมไม่เยี่ยมก็ไม่ได้ถือว่าอะไรครับ ไม่ได้ห้ามไม่ได้ขอร้องแต่ผมกำลังบอกว่าถ้าสมมติว่าถ้าผมตาย แล้วฝังตอนสิบโมงเช้า แล้วท่านสอนหนังสืออยู่แล้วท่านบอกมาไม่ได้เพราะต้องสอนหนังสืออัลฮัมดุลิลละห์ ท่านทำหน้าที่ของท่านแล้วแต่ท่านอย่าลืมขอดุอาให้หลังละหมาดขอดุอาให้ผมด้วยก็แล้วกันถ้าผมตาย ผมถือว่าผมมีความสุขแล้วผมมีความดีใจมากกว่า แต่ทุกวันนี้มันตรงกันข้ามไงท่านพี่น้อง ท่านกำลังสอนหนังสืออยู่แต่ท่านทิ้งลูกศิษย์ของท่านคาบที่หนึ่งคาบที่สองคาบที่สามแล้วท่านก็ไปละหมาดคนตายโดยที่ไม่ได้ฝากคาบสอนด้วยนะหรือบางที่ปิดโรงเรียนไปละหมาดกันทั้งหมดเลย แบบนี้มันก็เกิดขึ้นมาแล้ว ฉะนั้นถึงบอกว่าท่านพี่น้อง อะไรเนี่ย ลูกศิษย์ของท่านอิหม่ามอบูฮานีฟะห์รอฮิมะฮุลลอฮ์ ในหนังสือของอัลอุลามะเนี่ยท่านพี่น้องครับ ท่านเชคอับดุลฟัตตาห์อบูอุดดารอฮิมะฮุลลอฮ์ได้เขียนไว้ถึงประวัติของท่านลูกศิษย์ของยูซุฟลูกศิษย์ของท่านอิหม่ามอบูฮานีฟะห์เนี่ยว่า ท่านกำลังสอนหนังสือ ท่านกำลังสอนหนังสืออยู่ แล้วก็เสร็จแล้วนะท่านพี่น้องครับมีคนมา แล้วก็มาบอกว่า เชค ลูกของท่านถึงแก่ความตายแล้ว สิ่งที่ท่านตอบกลับไปท่านพี่น้องเป็นสิ่งที่น่าทึ่งมากๆก็คือว่า ท่านช่วยไปจัดการ ทำตามรุกลน่ะก็คือไปอาบน้ำไปห่อแล้วฝังละหมาดให้ลูกฉันด้วย เขาเรียนหนังสือเขาสอนหนังสือกันอยู่ท่านพี่น้องดูนะ ลูกตายทั้งคนนะเขายังไม่ทิ้งเลย นั่นแหละคือที่บอกอัลลอฮ์สร้างชีวิตมาอัลลอฮ์สร้างความตายมาแต่ให้เราแยกกันให้ออกว่าชีวิตกับความตายนะอะไรกับอะไร เราอย่าเอาประเพณีเราอย่าเอาวัฒนธรรมมา ดังนั้นที่บอกว่า เราเนี่ยท่านพี่น้องทุกวันนี้เนี่ยเราเห็นชีวิตของเราเป็นอย่างไร เราไม่ให้เกียรติตัวเองเราไม่ให้คุณค่ากับชีวิตของเราเอง เขาให้เราไปสอนหนังสือ หรือบางทีเราไปเรียนหนังสือ ตอนผมเรียนหนังสือเขาให้ไปละหมาดผมก็ไม่ไป ถามว่าทำไมไม่ไปจนกระทั่งครูขออนุญาตนะขออนุญาตท่านพี่น้องครูบอกว่างั้นไม่ไปก็เรียนหนังสือก็เรียนหนังสือพ่อให้มาเรียนหนังสือ แต่ในความเป็นเด็กเนี่ยมันก็มีความรู้สึกว่าอันนี้คือสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นก็คือว่าเวลาไปละหมาดท่านพี่น้องผมถามจริงๆเลยแล้วท่านพี่น้องตอบแบบไม่โกหกแล้วนะในกรุงเทพเนี่ย กี่คนที่ไปละหมาดแล้วไม่หวังตังแจก ท่านอาจจะบอกว่าแจกตังได้ไม่เป็นไรไม่ได้ปฏิเสธท่านจะแจกก็แจกไปแต่ผมขอว่าให้ท่านประกาศไปเลยว่า วันนี้ตังที่แจกเนี่ยไม่ใช่ของคนตายแต่เป็นของผมซึ่งเป็นลูกชายเงินของผมเบิกมาจากธนาคารไม่ใช่ของคนตาย โอเคแบบนั้นแหละเขาจะรับก็บอกไปเลยขอเป็นซอดากอเป็นค่ารถค่าอะไรไป แต่ถ้าสมมุติว่าแจกแล้วลองไม่แจกที่ถามว่าคนที่ไปละหมาดเนี่ยถามว่าเขาจะโมโหไหม มันเป็นวัฒนธรรมที่อาจจะบอกว่ามันเคยชินแล้วติดกันมาจนกระทั่งว่าต้องแจกแต่ทำไมเราไม่นึกมุมกลับกันว่าเราไปเพื่อให้เกียรติคนตายเป็นญาติผู้ใหญ่เป็นเพื่อนเป็นครูแค่ตังค์ยี่สิบบาทแค่ค่ารถแท็กซี่ห้าสิบบาทแค่ร้อยบาททำไมจะเสียไม่ได้ นั่นคือการเสียสละนั่นคือการให้เราจะเนียดเอาแต่อย่างเดียวกันนั้นหรือ ท่านพี่น้องนี่คือเรื่องของการละหมาด ชีวิตของเราจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวเราจะมีค่าไม่มีค่าอยู่ที่ตัวเรา เหมือนกัน ท่านพี่น้องอาจจะบอกว่าเวลาติดต่อโทรศัพท์หาพวก วิทยากรพวกอาจารย์ที่อยู่ในรายการหรือแม้กระทั่งอาจารย์ทั่วๆไปตัวครูทั่วๆไปที่เขามีความรับผิดชอบอามานะนะ ทำไมมันโทรติดยากจัง ชอบปิดเครื่อง หรือเวลาโทรไปแล้วก็ไม่รับ หรือโทรไปแล้วก็อะไรครับรับแต่มันไม่พูด เวลาสอนหนังสือท่านพี่น้องถามว่ามัวแต่มานั่งรับโทรศัพท์วันหนึ่งไม่ใช่มีคนโทรศัพท์หาเราคนเดียวนี่คนนั่นก็โทรคนนี้ก็โทรแล้วเรากำลังสอนหนังสืออยู่แล้วท่านพี่น้องมานั่งรับโทรศัพท์เนี่ย ถามว่าท่านพี่น้องกินเวลาของเด็กที่เรียนหนังสือหรือเปล่า เนี่ยคือสิ่งที่บ่งบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวเรา แต่เรามองดูเป็นสิ่งที่เหมือนคล้ายๆว่าอะไรนะนิดเดียวเองแป๊บเดียวเอง ฉะนั้นถ้ามันจริงๆถ้ามันสำคัญสมมุติว่า ถ้าคนที่บ้านโทรมาเราก็ต้องบอกกับคนที่บ้านไว้ก่อนว่าถ้าสอนหนังสือแต่ถ้าประชุมจะไม่รับโทรศัพท์แต่จะเปิดให้ฟังให้รู้ว่าเดี๋ยวจะโทรกลับไปเพราะกำลังประชุมกำลังสอนหนังสือ เขาก็จะเข้าใจ แต่ทุกวันนี้ท่านพี่น้องดูได้ขนาดเข้าที่ประชุมใหญ่ๆนะ นั่งโทรศัพท์กันแบบไม่อายฟ้าไม่อายดินเลยแล้วก็บอกว่าจะมีอามานะไม่เข้าประชุมก็เป็นเรื่องแปลกแล้วแต่เวลาไปประชุมยังนั่งคุยโทรศัพท์อีกแล้วมันเป็นเรื่องน่าอับอาย ฉะนั้นนี่คือเป็นสิ่งที่บอกว่า ถ้าเราคิดก็จะเข้าใจแต่ถ้าเราไม่คิดเราก็จะมองว่า เรื่องแบบนี้ทำไมต้องมาพูด นี่คือสิ่งที่ผมไปพบที่ประเทศแอฟริกาใต้นะท่านพี่น้อง ผมไปห้าวันโทรหาเพื่อนยังไม่เจอจนกระทั่งต้องนั่งรถไปตามเมืองเอาเองแล้วก็สุดท้ายไปเจอเพื่อนบอกแล้วว่าถ้าสอนหนังสือไม่รับโทรศัพท์เด็ดขาด เห็นไหมนี่คือตัวอย่างที่บอกว่าเราเดินทางแล้วเราไปได้รับมาแล้วก็ตัวอย่างของลูกศิษย์ของอิหม่ามอบูฮานิฟะห์ลูกตายยังไม่ทิ้งสอนหนังสือเลย อีกเรื่องนึงที่น่าเป็นห่วงก็คือว่า เวลาเราไปละหมาดที่มัสยิดนะท่านพี่น้อง สมมุติจะออกจากบ้านไปแล้วก็ไปมัสยิด บางคนก็ต้องพกโทรศัพท์ก็ดีเพื่อติดต่อมีอะไรเกิดขึ้นแต่ถามว่าเวลาไปมัสยิดแล้วนะทำไมต้องเปิดโทรศัพท์ ถ้ารู้ว่าจะไปมัสยิดไปละหมาดไปอ่านกุรอานไม่ต้องเอาโทรศัพท์ไปก็ได้ เสร็จแล้วเวลาไปท่านพี่น้องครับไม่ต้องเปิดเลยปิดไปเลย เวลาละหมาดเสร็จค่อยเปิดถ้ามันจะมีอะไร มันเป็นปัญหาก็คือว่าเราเนี่ยไปละหมาดคนที่จะประสบชัยชนะมุมินที่จะประสบชัยชนะก็คือคนที่ละหมาดแบบมีใจขุชัว แต่ถามว่าเรากำลังยืนละหมาดอยู่ไอ้คนข้างๆเราเนี่ยท่านพี่น้องเปิดโทรศัพท์แล้วก็เสียงเรียกเข้านะเป็นเพลงต่างๆที่เป็นทั้งลูกทุ่งเอ้ยเป็นทั้งโหลดมาจากละครเอ้ยเป็นทั้งอะไรสารพัดที่เป็นดนตรีเนี่ย ถามว่าท่านจะมีคุชัวกับอัลลอฮ์อยู่ไหม แล้วมันมาจากใครล่ะมาจากไอ้คนนี้แหละ แล้วถามว่าจะปิดไหมไม่ปิดยืนอยู่กระทั่งเขาเรียกแล้วเสร็จแล้วคนที่โทรก็ไม่ได้รู้เลยว่าเวลานี้เขาละหมาดแล้วโทรแล้วเอาไม่รับยังโทรอีก มันก็เป็นปัญหาเกิดขึ้นในสังคมกับการอยู่ร่วมกัน ดังนั้นปิดไปเถอะ ท่านอาจจะบอกว่า เรื่องเล็กๆน้อยๆเป็นเรื่องที่เราสามารถอยู่ร่วมกันได้แต่จริงๆไม่ใช่ มันเป็นเรื่องที่สร้างความรำคาญและเป็นเรื่องที่ทำลายทำลายขุชัวในการละหมาดเลย ดังนั้นเมื่อเรารู้ว่า ชีวิตของเราเนี่ยอัลลอฮ์สร้างมาความตายอัลลอฮ์ก็เป็นผู้กำหนดแล้วเนี่ย ก่อนที่จะตายจากโลกนี้ไปเนี่ยท่านพี่น้องครับ ขอให้มีอีหม่าน ขอให้มีการไต่ตองมีการตรวจสอบ ก่อนที่ลมหายใจของเราจะออกจากร่างวิญญาณจะออกจากร่างเนี่ยขอให้เราได้ทำอามัลอิบาดะห์ที่มันถูกต้อง และปฏิบัติในสิ่งที่เป็นคุณค่าและเป็นแบบอย่างให้กับลูกหลานเยาวชนต่อไปด้วยเถิด วะซัลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาฮิดายะห์ตอฟิกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า จงมีแด่ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺและวันสิ้นโลกที่รักและเคารพทุกท่านครับ ท่านพี่น้องครับ ซูเราะห์อัลกุรอานที่ได้อ่าน ไปข้างต้นนั้นก็คือเป็น ซูเราะห์ที่เรียกว่าเป็นซูเราะห์ที่สั้นที่สุดแต่เป็นซูเราะห์ที่ถ้าเราได้รู้และดูความหมายของมันเนี่ย มันจะเป็นซูเราะห์ที่มีอะไรที่จะบ่งบอกหรือเป็นซูเราะห์ที่มีบทบัญญัติเกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินชีวิตอยู่เช่นเดียวกัน ดังนั้นในชีวิตของเราเนี่ย ท่านพี่น้องลองพิจารณาอย่างนี้นะครับว่า ในชีวิตของเราในประจำวันเนี่ย วันหนึ่งกับคืนหนึ่ง เราจะมีอิบาดะห์ให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า ที่แสดงออกถึงความเป็นมุมินเป็นมุสลิมผู้ที่ปฏิบัติตามคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์ก็คือ เราจะละหมาด วันหนึ่งก็คืนหนึ่งก็คือห้าเวลา ฉะนั้นในวันหนึ่งก็คือหนึ่ง ยี่สิบสี่ชั่วโมง เราจะมีอิบาดะห์ที่ ปฏิบัติเพื่อให้ตัวเรานั้นเป็นผู้ที่ ต่ออัตต่อพระองค์แล้วก็เป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีกับผู้สร้างของเราก็คืออัลลอฮ์ นั่นก็คือการละหมาด เมื่อเราทำการละหมาดแล้วเนี่ยท่านพี่น้องครับ เราก็มาดูในรอบปีเนี่ย อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าก็กำหนด ให้กับพวกเราอีกเช่นเดียวกันว่า ในหนึ่งปีเนี่ยมีสิบสองเดือน แต่อัลลอฮ์กำหนดให้พวกเรานั้นเพียงหนึ่งเดือนก็คือให้มีแต่การทำการถือศีลอดในเดือนที่เก้าก็คือเดือนรอมฎอน ดังนั้นนั่นเป็น ภาคของ ในรอบปี นั่นสำหรับคนมุสลิมและมุมินที่มีอีหม่านโดยทั่วไป จะเป็นคนจนจะเป็นคนรวยจะเป็นในระดับไหนฐานันดรอะไรก็ตามจะพิการหรือไม่พิการแต่ไม่ได้หูหนวกไม่ได้ตาบอด ยังรับรู้ในเรื่องของการสื่อสารได้นะท่านพี่น้อง ทุกคนจะต้องละหมาดและทำการถือศีลอด แล้วก็อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าก็ได้แยกอิบาดะห์ ขึ้นมา เป็นอิบาดะห์ที่แยกระหว่างคนจนกับคนรวย คนรวยก็จะต้องมีการออกซะกาตในเรื่องของทรัพย์สินซะกาตของการค้าซะกาตในของการเกษตร แต่ในความเป็นมุสลิมของเราเราก็สามารถที่จะมีการออกซะกาตในซะกาตฟิตรอหลังจากการถือศีลอดได้ หรือในขณะที่เราทำการถือศีลอดอันนั้นก็คือถือว่าได้ออกซะกาตฟิตรอแต่ในซะกาตที่เป็นวาญิบเนี่ยท่านพี่น้องครับ ในเรื่องของทรัพย์สินในเรื่องของทองในเรื่องของการเกษตรในเรื่องของการค้าเนี่ย อันนั้นจะเป็นของคนรวย อันนี้แยกกันแล้วครับระหว่างคนรวยกับคนจน ก็ถือว่าอยู่ในรอบปีครั้งหนึ่ง และอัลลอฮ์ก็แยกออกให้เห็นชัดอีกว่าสำหรับคนที่มีความสามารถ กับคนที่มีทรัพย์เหลือในการที่จะดูแลครอบครัวและตนเองเนี่ยก็ให้ไปประกอบพิธีฮัจญ์ไปทำฮัจญ์หนึ่งครั้งในขณะที่มีชีวิตอยู่ เราก็จะเห็นว่า ในหนึ่งวันหนึ่งคืนเราจะมีอิบาดะห์ คือการละหมาด ในหนึ่งปีเราจะมีอิบาดะห์หนึ่งเดือนก็คือการถือศีลอด ในหนึ่งปีคนรวยท่านพี่น้องครับมีอิบาดะห์เพิ่มมาก็คือการออกซะกาต ในชีวิตของเราในขณะที่เรามีชีวิตอยู่บนโลกดุนยาหนึ่งครั้งเท่านั้นที่วาญิบนั่นก็คือการไปประกอบพิธีฮัจญ์ณนครมักกะฮ์ นี่คือเป็นอิบาดะห์ที่ถือว่าเป็นรุกลและเป็นฟัรดู แต่เราก็มีอิบาดะห์อีกมากมายที่อยู่ในการดำเนินชีวิตของเรา ในการปฏิบัติของเราเนี่ยท่านพี่น้องครับ เราดูในประวัติศาสตร์ที่เป็นประวัติศาสตร์ให้กับพวกเราที่นบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลาม ได้รับวะฮยูได้รับโองการจากพระผู้เป็นเจ้าก็คือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ให้ทำการเชือดลูกของตนเองเนี่ยท่านพี่น้องครับนั่นคือเป็นประวัติศาสตร์ที่เราจะมาโยงกับเราในฐานะที่เป็นอุมมะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าได้ทรงกล่าวไว้ในอัลกุรอานซึ่งเป็นประวัติของนบีอิบรอฮีมกับนบีอิสมาอีลอะลัยฮิมุสสลามว่า กอลายาบุนัยอินนีอาราฟิลมานามิอันนีอัสบะฮุกะฟันซุรมาซาตะร กอลยาอาบะติฟอัลมาตุมัรซะตะญิดุนีอินชาอัลลอฮุมินัสซอบิริน ท่านพี่น้องครับอายะกุรอานอายะนี้เป็นประวัติของท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามกับนบีอิสมาอีลอะลัยฮิสสลาม แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการที่จะมีการทำอุฎฮิยะห์มีการทำกุรบาน ดังนั้นในอายะนี้เนี่ยท่านพี่น้องครับ ผู้เป็นพ่อก็คือนบีอิบรอฮีม ได้บอกกับลูกว่ายาบุนัยยะโอ้ลูกรักโอ้ลูกน้อย หรือเราจะเรียกเรียกลูกของเราอย่างไรก็แล้วแต่ในภาษาอาหรับเรียกโดยกับคำว่ายาบุนัยยะอินนีอารอมอินนีอารอฟิลมะนาม พ่อเนี่ยก็คืออิบรอฮีมเนี่ยได้ฝันเห็น ก็คือว่าเห็นในการนอนก็คือเหมือนคล้ายๆว่าได้รับคำบัญชาใช้ในขณะที่การนอนมีการนอนหลับอยู่ ในการนอนนั้นของบรรดาอัมบิยะก็คือเป็นการได้รับวะฮยูเหมือนกันก็คือทางการฝันเนี่ย อันนีอัสบะฮุกะ ฉันก็คือผู้เป็นพ่อนบีอิบรอฮีมฝันว่าได้ทำการเชือดเจ้าฟันสุดมาซาตรอ เหมือนคล้ายๆก็จึงมีการบอก มีการบอกแล้วมีการ เล่าถึงสิ่งที่ได้เห็นได้รับการบัญชาใช้และท่านพี่น้องครับคนที่เป็นลูกได้กล่าวต่อไปว่าอย่างไร ก็ละยาอบติโอผู้เป็นพ่อของฉัน อิฟอัลมาตุมัดจงทำตามสิ่งที่เป็นพระบัญชาใช้จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าเถิด ซะตะญิดุนีอินชาอัลลอฮุมินัสซอบิรีน ท่านจะพบ ท่านจะพบว่าฉันเนี่ยเป็นคนที่อะไรครับอินชาอัลลอฮ์เป็นผู้ที่มีความขันติธรรม